สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่าน มื้อนี้ก็ ออกจากห้องมา ทุ่งนาครับผม เอานกมาตากแดดครับผม ออกมาประมาณตอนนี้ก็เวลา9 โมงครับผม9 โมงก็อากาศก็บ่ร้อนปานใดครับผม กำลังดีเลย ก็เลยเอานก ออก ตากแดดก่อนครับอาจารย์ ก่อนที่จะ ออก หมายครับผม ก็บ่ได้คาดหวังอีหยังมากมายครับผม เพราะว่า เป็นนกฝึกครับผม จะเอานกฝึกออก ไว้แถวๆครับผม แถวๆป่านี่แหละ ไอ้ข้าง เลาะที่พักนี่แหละครับ นกป่าก็หลายครับผม นกป่าก็หลายอยู่ แต่ก็ บ่ค่อยอยากเข้าสู่ปานใดครับผม คุณครับ เอาตากแดดครับผม บ่ค่อยมีเวลาครับอาจารย์ ถ้ามีเวลาก็ อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีครับผม ถ้าพอมีเวลา ถ้าบ่มีเวลาก็ โดนนะครับ แทบจะบ่ได้ออกตากแดดเลยก็มี ครับผม ตัวนี้ละ ลูกผสมครับผม เฉลย2ตัวครับผม ตัวนี้ ส่วนมาตัวนี้ก็บัก เจ้าสองครับผม เจ้าสองเฉลย1ตัวครับผม อาบแดดอยู่ครับ บ่ค่อยมีเวลาได้อาบแดด อันนี้จะสามกุกครับผม สามกุกเต็ม อายุกง ปี 1 ปี เกือบ โอ้ อีก ส่วนตัวนี้ครับผม3กุกเต็มครับผม3กุกเต็ม อายุกง1 ปี 6 เดือนครับผม1 ปี 6 เดือน ส่วนเจ้าสองครับผมเฉลย1ตัว1 ปี 9 เดือนครับผม บักสองกุกปี 9 เดือน ส่วนนี้เป็นเฉลยใหม่ครับผม เฉลยใหม่ ตัวนี้เป็น คาล่มครับผม เฉลยตัวนี้ น้ำเข่าครับผม อ๋อนี่ตัวนี้ สีม่วงนี่ครับ ผาสีม่วงนี่ครับ1กุก นกคาล่มครับผม อายุกงกะครึ่งปีแล้วครับนกตัวนี้คาล่ม ส่วนตัวนี้เป็นนก เฉลยของเจ้าสองครับผม เฉลยของเจ้าสอง นิ่งๆครับนกตัวนี้นิ่งๆแบบ เลี้ยงง่ายเลยครับนิ่งๆเลยนกตัวนี้ ถือว่าเจ้าสองนี่ถือว่าจับเฉลยได้ดีมากครับผม ต้องมาลุ้นกันว่าเฉลยเจ้าสองจะเป็นต่อหรือเปล่าครับผม แต่ตัวถือว่าสวยงามครับผม เม็ดข้อได้รูปทรงสวยงามครับผม เป็นนกที่นิ่งครับผม ถือว่าแจ๋วเลยเฉลยตัวนี้ นี่ครับเจ้าสอง โอเคครับผม เดี๋ยวถ้ามี คลิป ที่ออก ต่อครับผม ก็ที่เอา ขึ้นแถวแถวทุ่งหน้านี่แหละครับ บ่ขึ้นไกลดอก เพราะว่าอาศัยว่าฝึก เขาออกเพนียดครับผมเป็นนกไม้เฉลยตัวสองตัวครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อครับเด้อ ลุ้นกันไปยาวๆครับอาจารย์ ตอนนี้ก็เอาเจ้าสองขึ้นแล้วครับผม นี่ครับ นี่ไม่สาวตรงๆขึ้นมัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา10 โมงครับผม นกป่าก็ออกหากินอยู่เดี๋ยวก็ น่าจะวนกลับมาครับอาจารย์ ก็ถือโอกาสฝึกเจ้าสองไปในตัวครับผม <coughs> ก็ขึ้นไว้ใกล้ๆทุ่งนานี่แหละ แล้วก็มาลุ้นกันครับผมว่า เจ้าสองจะเรียกตกปลา เข้าหาได้บ่มื้อนี้ ถ้ามีเข้ามาใกล้ๆก็น่าจะมีลุ้นครับผม ลุ้นกันไปครับผม เดี๋ยวถ้านก ปลาเข้ามา ก็จะได้ถ่าย ให้ได้เบิ่งได้ชมกันครับผม ติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม มาแล้วครับผม ตอนนี้มีนกป่า เขาร่วมต้นแล้วครับ ขึ้นล่อนกหากินเป็นชั่วโมงครับผม ตอนนี้ก็มีนกป่าเขามาคู่ใส่แล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า จะมีแต้มบ่มื้อนี้ ไม่ได้คาดหวังอิหยังหลายครับ นกต่อกะเฉลยแค่1ตัวครับผม ไม่รู้ว่า นกป่าสิ เข้าสู่บ่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับอาจารย์ มาแล้วครับมาแล้วครับ เขาใกล้เพนียดแล้วครับอาจารย์ เขาใกล้แล้วครับลงมาแล้วครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียว โอ้คู่ดีครับผมนกตัวนี้คู่ดีเอา ขึ้นนาเพนียดแล้วครับผม ขึ้นนาเพนียดแล้วครับผม อีกคืบนึงอีกคืบนึง เหยียบแน่นอนครับผม ลั่นแน่นอนครับลั่นแน่นอน ปั๊บโอ้ยมาสองตัวครับผมเพนียดสองชั้นครับผม เอาครับผม เจ้าสองครับผม เจ้าสองสิปลดล็อกเอ้ยโบแมนปลดล็อกครับผม เจ้าสองสิจัดแต้มสอง เฉลยแต้มสองได้บ่ครับมาลุ้นกันครับผม โอ้นกตัวนี้คู่ดีครับอาจารย์ เหยียบแล้วครับผม เหยียบแล้วครับอาจารย์ เรียบร้อยเรียบร้อย เจ้าสองจัด ได้สำเร็จครับผม เจ้าสอง จัดเฉลยให้ สำเร็จครับผม แต้มสอง ผลงานมือนี้ เดี๋ยวไปชมเฉลยกันครับผม สวยงามบ่ นกตัวนี้คู่ดีครับผม คู่ดีคู่เก่งเลย แต่ว่า ค่าล่มบ่ค่าล่มกะบ่ได้ยินนะครับเพราะว่า มีเสียงนกอยู่ตรงที่ผมอยู่นี่ครับ เสียงนกมันกบกัน แต่ที่รู้ๆคือ คู่เก่งครับผมนกตัวนี้ คู่เก่งคู่หนาเลย โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมนกกันครับผม เจ้าสองทำงานสำเร็จครับผม เจ้าสองจัดแต้มสองให้แล้วครับอาจารย์ คุณคู่บินออกไปแล้ว ยังมีนกปลาคู่อยู่ครับ นกปลาแถวนี้หลายครับอาจารย์ นี่ครับ เสียงนกปลาคู่อยู่ฝั่งคุณครับ แถวนี้เป็นน้ำครับผม แถวนี้เป็นน้ำครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์จะต่อนกไปได้ครับ เพราะว่าคนตีเบ็ดครับผม เอาขึ้นมาถึง5 นาทีครับผม คนตีเบ็ดจะผ่านมาเลย นี่ครับ กระท่อมนี่ก็มองเลี้ยงนกครับผม นี่ มองผมเลี้ยงนกไว้ ก็นั่งซุ่มอยู่นี่ครับ นั่งซุ่มอยู่กระท่อมนี่แหละ ก็มาเนี้ย เดี๋ยวไปชมเฉลยกันครับอาจารย์ มาแล้วครับผม เฉลยเจ้าสองครับ ฮ้องอูกอูกเลย โอ้ ลายข้องามครับอาจารย์ สุดยอดลายข้อ โอ้ คู่ดีคู่หนาครับผม โอ้ นกตัวนี้หัวใหญ่ครับอาจารย์ หัวใหญ่ หัวใหญ่งามเลย งามเลยครับนกตัวนี้ สุดยอด สุดยอด เจ้าสองจัดให้งามๆแล้วครับ แต้มที่สองของเจ้าสองครับผม จัดให้งามๆเลย ไล่ข้อเม็ดใหญ่ๆครับผม สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวเอานกออกมาชมกันครับผม นี่ครับผม เฉลยเจ้าสองครับอาจารย์ งามๆครับผม มีเสียนสอครับผม มีเสียนสอครับ นกตัวนี้ กับบ่หลายปานใดครับ พอดี พอดี พองาม นกนุ่มครับผม นกนุ่มนกกำลังหาวเลย ปกตินกแถวนี้เขาจะรู้จักกับนกที่เลี้ยงไว้ครับ จะเข้ายากมากเลยครับ บ่แม่นว่าจะเข้ากันง่ายๆแต่ถ้านกบ่เก่งอีหลีจะบ่เข้าครับผมเพราะว่ามันจำเสียงกันได้ครับ แต่อันนี้เป็นนกฝึกครับผม ข้ามครับผม มึก ถึงตูดครับอาจารย์ โอ้ ตัวผู้100%ครับผม เก่งครับผม คู่เก่งขนาดเลยนกตัวนี้ ทินเขาจะอยู่ตรงนี้ครับทินเขา ฟังนี่ ผมเคยขามไปแล้วครับเคยขามไปแต่ว่าคนตีเบ็ด ก็เลยบ่มีโอกาสได้ขามไปเทียเลยขนาดอยู่ใกล้ๆกันแค่นี้เองแค่ขามคลองครับ สุดท้ายก็สำเร็จครับอาจารย์ โอ้ลายงามครับผมลายสุดยอดเลย ปีกกระชิดครับผม ปีกชิดอยู่ งามอยู่นกตัวนี้ สุดยอดครับผม แจ๋ว เดี๋ยวจะเอา เจ้าสอง ขึ้นไว้ต้นเก่าครับผมเพราะว่า แถวนี้นกมันหลายครับผมนกหลายอยู่แต่ว่า ต้องลุ้นว่ามันจะเข่าหรือเปล่าแค่นั้นเองครับผม ถ้ามันใจกล้าแบบนี้ มันก็ เรียบร้อยครับผม ไล่ข้องามๆครับอาจารย์ สวยๆเลย สำเร็จครับผมมือนี้ ฝึกนกเจ้าสอง วันที่ 6ครับผม ถือว่าสำเร็จ แต้ม2ของเจ้าสอง สุดยอดครับอาจารย์ ขออนุญาตเก็บนกก่อนครับผม